เด้อ
เพชร <laughs> เอาเสียฟันได้แล้วฟัน ตา นี่ เอาให้เพิ่น
โดย
นับเบิ่ง
ซื้อแฮซื้อทรายมาให้ ขอให้พ่อกับแม่ มีแต่ความสุข
ไผ
ที่จริงเพิ่นแก้จักไผได้สั่งมาเฮาก็บ่ฮู้ ไอ้ที่ถามว่าเพิ่นเอาลงเองก็คือสิบ่แม่นเนาะผู้สั่งมา
มันแบบนี้นะแบบว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าเรื่องปรับดินเนาะบัดพ่ออันเฮาเอามาบัดมื้อวานนี่บัดเพิ่นบัดมาถามว่าอยากปรับให้สินะ
โดย
สบายดีสบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันกับช่องสาวบุญมาบ้านเฮาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาพ้อกันมื้อนี้เนาะสาวบุญก็ได้โทรสั่งเฮสั่งทรายพี่น้องเอ้ยตอนนี้ทางรถเพิ่นกำลังมาอยู่ ป้าเด้อพี่น้องเอ้ย เฮทรายมากะเกี่ยมไว้แล้ว เฮาสิมาไว้ด้านนี้แหละพี่น้องข้างๆพี่เนาะ เบิ่งหาหม่องไว้หม่อง เฮทรายก่อนอ่ะก่อนสิเข้าไปเบิ่งหรือว่า แต่ก็ต้องขอบคุณขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีเด้ออยู่ทาง ต่างประเทศผู้ใดเนาะที่ว่า เมตตาสงสารทั้งครอบครัวน้องน้ำฝน ให้เงินสะบุญสร้างเฮสร้างทรายมาขอบคุณขอบคุณหลายๆโอ้ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมีเนาะ อ่ะมานี่ก็ได้สั่งมาแล้วพี่น้องเอ้ย ทรายรถหนึ่ง หินรถหนึ่งมากะเกียมไว้ เมื่อยาม ยกเสาเอกนั่นกะคอยว่ากันเทื่อนึงทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นหาได้แล้วเพิ่นสิโทรมาบอกทางสาวบุญเองเนาะว่าสิเอาเสาขึ้นเมื่อใดโอเคพี่น้องเอ้ย ขอบคุญขอบคุณเด้อ FC ทุกคนที่คอยเข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็คอยติดตามให้กำลังใจ สาวบุญเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆ จะเอามาลงแถวนี่แหละพี่น้องเนาะ เด้อโอ้ปูนแล้วลมพัดไปพี่น้อง มองเบิ่ง พี่ย่างเขามาพี่ก่อนคือหลายคนแท้อันนี้ นั่งเซลๆอยู่
อ้าวสบายดีลุง สบายดีพี่น้อง
ว้าตะ
สบายดีเด้อ
โดยบ่สุขคนสบายดีผู้ทางลุงก็ได้
มาเด้อมาเด้อเอื้อเด้อ
เอาแล้วเอ้ยเอาแล้ว เบิ่งหาขออนุญาตเด้อ อ้าตะปิ้งเป็ด เอาตามสบาย โอ้โหตะ
เวทเข่าแห้งแล้วผมมาเข่าหัวเจ้า
<laughs> อ่ะให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อน สบายดีน้องไล่ห่านลงก็ได้ต้องใส่ว่าลงไล่ได้ผู้ไล่ แล้วสระไอใกล้กันโพดเนาะ เดยอ่ะมายังเฮ็ดยังอันนี้ โอ้ผู้น้องน้ำฝนล่ะ มาให้ผัวบ่นะป้าเบิ่งนี้เมียมาฟ้อนผัวได้อค่ะ
มือเบื่อเลยนะ
อ้าใช่ปากแล้วแล้วฮะโอ้ยเมียมาป้อนยังบ่มาอ้าปากใส่อยู่ แซ่บบ่น้ำฝน เพิ่นปิ้งเป็ดบ่ หืม
ตัวเนี้ยมันบ่แพงคือ
มันบ่แข็ง
บ่ได้หยาบ
มันบ่แข็งมันบ่ยาก เบิ่ง ลงละ เอาก่อนแห่ทรายมานี่สิเอาลงหม้องใดดีว่าสิเอาลงทางพุ่นเหมาะสมดีว่าทางพุ่น มันบ่ทางใส่เอาไว้ทางผู้ เฮ็ดแนบประตู บ่งเยี่ยม
โดย
ได้สิเฮ็ดแนวใดบัดนี้สิเฮ็ดอันใส่งวงตูดเอาบ่หรือว่าค้ำขึ้น
เอาไม้ค้ำ
คือบ่เฮ็ดเป็นง่วงแล้วก็ใส่ไม้ตูดเอาโลด ค้ำเอาติ เอา เฮ็ดได้อยู่เด้น้องเพิ่นก็ได้ แม่เรากินตอนเดียวก็บ่ได้
เออบ่ตัวก่อนน่ะมันหยาบแต่ว่าอันนี้เพิ่นปิ้งทีหลังเด้
ฮะ
มีชิ้น
คือเสียงรถจะว่ามาแล้วบ่จัก ว่าสิไว้ข้างนี่เด้อมาเบิ่งดู
เบิ่งดูทาง
มาเบิ่งดูท้องใสข้าวหนึงลูก
เบิ่ง เบิ่งดู
เบิ่งลองเบิ่งก่อนว่าเมียนหม้องนี่เหมาะสมบ่ แม่ว่าสิไว้ข้างๆนี่เพราะว่า บล็อกนี่สิเอาเข้ามาพี่
โดย
บล็อกนี่สิเอาเข้ามาเมียนพี่ นี่
เอาไว้ทางนี้
แม่ว่าสิไว้ข้างๆสิเพราะว่ารถนี่ให้เขาเข้ามาพี่เด้
โดยนี่เอาไว้ทางนี้ได้ไหม
แม่ว่าสิไว้นี้
แล้วก็ ตัวนี้มันกิ่งออกออก
กิ่งขอนออกก่อนเพิ่นมาได้รถกำลังมาเดี๋ยวนี้
กิ่งตัวนี้ออก
ว้าผู้ว่าเรากิ้งไปผู้เดียวแล้วเลยป้าก้อนคอนตี
มันบ่ได้ง่ายเลย
โอ้
นะ <laughs> เจ้าหักป้องแล้วจัก
ไม่ใหญ่ก็ไม่ไร
เอ้ยยังคือตั้งไว้ชื่อเด้นี่มันบ่ได้นั่นเลย
โอ้ขี้ตมมันออก
ตั้งแล้วแต่มันเมื่อมาอย่างเนี้ย
ลองดูค่ะเอาเสียมไว้ฮอน เอาเสียมดู
คือบ่ตีหู
เฮ้ยตีไงลองใส่กินนี่ลองดูค่ะ
ติ้งแล้วติ้งแล้ว พุ่น
ดึงไปทางโตบ่
ดึงไปดึงไปทางพุ่น พุ่นพุ่นทางพุ่น
บ่ได้ทางนี้ดึงขึ้นหลัง
เออ
เด้อ
อืม
เฮ็ด เอาเสียมกันลูก โอเค ฮะ ฮะได้ป่ะน่ะฝนได้แล้วฝน ตา เรียบร้อยบัดนี้ เรียบร้อยกิ้งไปบัดนี้
กิ่งมาครั้งนี้ เออ
กิ้งไปกิ้งไป
ได้สิคกนี่
ฮะมาเช็ดคกบ่นี่
กำลังสิเฮ็ดคกตำเขา
พูดไปไว้ทั้งหัวผู้ทั้งผู้ทั้งป่าพุ่นเด้อ เสียงรถมาเลยฝนเลย
ไว้ครั้งนี้
กิ้งไป
เออไว้ให้แล้ว
โอเค เออลงไปพูดแหละ ได้ปะ <laughs> เรียบร้อยบัดนี้แล้วว่าสิเอาเมียนี่ คาดไปอยู่พุ่นเนาะเก็บอันนี้ออกเพิ่นนุเสียงรถเพิ่นมาเด้อเด้นี่ เบิ่งเบิ่ง ลมบ่รถนี่
ลมบ่รถไปเบิ่งดูทางบ่ทันถ้าวันนั้น
คันมันบ่
รถใหญ่
คันมันบ่ลมก็จังก้นตัวนี้ออกเนาะพ่อเฒ่าสิเอาแห่ทรายมาถอกพี่ ทงยังนะทงเงิน
เมื่อเอาทานไปกินจูบ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ แห่ทรายกำลังมา
มาจะเฮ็ดแล้วก็ออกไหวบ่เขาว่า
หืม
บอกเขาบอกเคยเต็มมือนี้มือเขาบอกปั๊บนี้
เขาจะให้เก็บบล็อกออก เก็บไปเมียนใช้
ทางพุ่น
บ่ว่าของสาวแตวแหม่
กับเช้า
เสาก็เฮ็ดจังไดเอาไปทางใด
คนว่าให้ห้ามมาไว้ข้างนี้
เสานะไผสิเป็นผู้ห้าม ทีมงานบ่ เออแล้วจังว่ากัน โอ้ เบิ่งเบิ่ง
ใช่ใช่ ใช่
โอ้มาเลยขัดกะเพิ่นบ่ลมเฮาจังก้นออกตัวนี้เนาะ
เลย ให้เพิ่นอวยมาทางพุ่น
โอ้มาเลยโอ้โตซ้อนสองเลย เบิ่งเบิ่งให้เพิ่นเข้ามองนี่ได้บ่เบิ่งกัน โอ้ต้องมาพร้อมกันสองคันเลย เข้านี่ได้บ่เข้านี่ ลงมาเบิ่งกันเด้อ นี่ สิถอยก็ได้ คันลงมาลงมาเบิ่งก่อน สองคันเลย ให้เพิ่นลงมาเบิ่งกัน สองลูกชายก็พอ
ไหลอยู่
โอ้ได้เสยได้ ว่าสิเอาลงหมองนี่ นี่ พอกันพอกัน พอกันพอกัน หืม ได้แล้วบ่มาอีกจักหน่อย อีกหน่อยหนึ่ง เอาได้แล้ว เอาออกนี่แหละ เรียบร้อย โอ้สักก้อนใหญ่แล้วนี่ ทำหน่วยไข่ เรียบร้อย ยังอีกขั้นหนึ่ง โอ้ <laughs> ซ้ำไข่ข้างแน่นี่หน่วยใหญ่เลย
รถเท่าไรนี่บ่
1.9 ล้าน
สองคัน
ไว้1.8 ล้าน 9,000 สองคันนี่2 ล้านไป
กับทรายเนาะ ด้านแปดด้านเก้า
แม่นแม่น โอ้คือหน่วยใหญ่ดินี่
โอ
คือบ่ได้หน่วยน้อยอ่ะ
้ เขามาบอกเขาเอาน้อยๆเด้อ
หินใหญ่โพดเนาะ
โดย
มันมีบาทน้อยบาทใหญ่มันถูกช่วงมัน
โดย
บ่เขาเอาแบบ
อ่ะขั้นที่สองบาทนี่
ค่ะใหญ่ <laughs>
ฮะ โอ้ มันมีถึกช่วงก้อนน้อยก้อนใหญ่ มา เกือบ
เกือบ <laughs>
ต้องก้อนนอกแล้วอันนี้ลักตัวนี้ให้รถถอยออกถอยเข้าสำบาย
โดย โดย
เพราะว่าเอาไว้ก็ยังบ่ได้อัดหัว บัดแล้วเขาจึงเฮ็ดใหม่อีกเด้อล่ะเด้อ
โดย
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย อ้าวตกตะลุกแล้ววันนี้ ยับได้อีหล่ะยับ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  ว้าวมีแต่คุ้ม
โดย
สองตัวลูกเลย โอ้ดอกเกลือ ยับไหมลูกยับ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  เก้ได้แล้วอ่าน เรียบร้อย คือเป็นก้อนใหญ่คักใหญ่นี่ก็เอาก้อนใหญ่แท้ <laughs> ก็เอาก้อนใหญ่แท้มาให้ข่อยนะ มันจึงได้ก้อนน้อยๆนี่ <coughs> ฮะ มันเฮ็ดคักได้บ่เต มันเฮ็ดคักเด้อ่ะบัดนี้มาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
อย่าขึ้นเด้อ
จักเม็ดก้อนนี่ จักเม็ดก้อน มื้อนั้นน่ะเอามาน่ะเอาอยู่หั่น เลยว่ามื้อนี้ได้เอาน้ำเจ้ามื้อนี้เคยเอาประจำเลยก็เลยว่าอยากให้ได้ ทุกคน
กันหมด
ให้ได้น้ำกันว่าเพิ่นก็คาประจำเฮา โดยป้ามานั่งอยู่พี่จ่ายเงินจ่ายคำเพิ่นกัน อ้าเด้อแล้วแล้วบ่เพิ่นกินข้าวนี่อิ่มแล้วบ่น้อย โดยทางบ่น้อยเนาะ ไปนั่งพุ่นละ
สมมุตินั่นน่ะก็เราก็มาเฮ็ดเวียกที่
แม่นมาทางเดียวกันเบิดมื้อนี้ตั้งแต่แล้วอัน ทางพ้นซิม ก็เลยเข้ามาพี่ก็ประมาณ2 อาทิตย์ เข้ามาพี่นะ <laughs> ซอยทุกทางอะพี่ก็ค่าประจำทางเบาเตเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิจ่ายเงินก่อน เดี๋ยวสิให้ทาง เพิ่นมาอั่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ กินข้าวกินน้ำแล้วกินนี่ เอามามื้ออื่นเพิ่นสิสั่งแนวอื่นสินะ มื้อนี้ก็เลยว่า มาสั่งเฮมาก่อน ฮะหาอันว่านทางอันเบาน้อยเนาะ เดยอ่ะยับเข้าไป สาวบุญ เด้อ
อ้าวแพ้
คือสั่นแท้นี่ อยากนั่งใกล้เมีย อ่ะบัดนี้สิจ่ายเงินเพิ่นก่อนบ่น้อยเลย คนเด้อพ่อเฒ่า ตะเท่าไดบ่เต
พอดี3 ล้าน 7แห่ล้าน 8
แปด ตกอยู่2 ล้าน 9คือเก่าพี่น้องเอ้ย2 ล้าน 9คือเก่าซั่นเนาะผู้ลูกชายบ่เข้ากล้องบ่บัดนี้ ตกอยู่2 ล้าน 9ว่าซั่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2,900,000นี่กับทรายเอารับเงินนี่ เอาให้เพิ่น
นะ
นับเบิ่งเด้อ
นะขอบมุกขอบใจเด้อ
โดยเนาะขอบใจหลายๆเด้อทางประเทศก็ได้นี่
ขอบใจขอบใจขอบใจ
โดยนะขอบใจเพิ่นหลายๆเดี๋ยว มีอีกก็จังสินั่นหาอยู่นับเบิ่งได้
เพื่อทางมาบ่ครบมันนำบ่ได้
<laughs> ครบบ่
ครบแล้วครบแล้ว
โด
นะขอบใจขอบใจลูก
เฮ้ยโดยโดย
ย
ขอบใจ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ไปเด้อ
โอเคโอเคเอาขอบใจหลาย
โดย ไปพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ จังใดก็มาว่าน้อยขอบใจหลายๆเด้อว่าน้อยเด้อว่าน้อยเป็นมือกล้องให้วันนี้เนาะ โดยเป็นจังใดอีหละเห็นแห่กับทรายมาบัดนี้
ดีใจวันนี้
หึ
ดีใจเลย
โดยขอบใจหลายๆดีใจบ่
โดย
หึ
ดีใจ
ดีใจ
โดย
เอาหยับหม้อเจ้าจั่นเข้ามาได้เอาแห่กับทรายมาเดี๋ยวมื้ออื่นนี่สิเอาบล็อกมา
โดย
ให้ก้นหม่องนี้ออก
โดย
โดย
สิเอาบล็อกมาไว้แถวห่มผ้านี่
โดยโดยโดย
อันนี้เอาแห่ทรายมาเมียนหั่นพยายามอย่าให้เด็กน้อยขึ้นมันเจินในสร้างเพิ่นสิเอายาก
โดย
เฮ็ด
บอกเขาเลย
แม่นบอกเขาคันว่ามันขึ้นเนี่ยมันแจบลงไปแล้วมันสิทรายได้ซื้อแพงซ้ำ
โดย แต่ บางทีก็สิเอาไม้ต้นเรือมาเฮ็ดห้องเมียน
ป้องไว้นะลูกเนาะ
โดยโดย
มันจังบ่เจินมันซั่นซะ
โดยโดย มาแป้นแล้วตอกลัก
แป้นออก
แม่น เพราะว่าอีกบ่โดนบางทีก็อาจสิได้เฮ็ดสั่งมากะเกียมไว้ก่อน
โดย
สิได้เพื่อสิได้เฮือน หลายสิ่งหลายอย่างนี่แหละ
โดย ต้องรอนานหน่อย
รอนานเลยไปนี่แหละเนี่ยเฮาบ่มีเงิน
โดยโดย
โดย
คือว่าหั่นแหละเนาะ อันนี้ก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศผู้ใดล่ะเอ้ยพ่อใจดี
โดย พอจะดี
มีแต่ให้นบมือขึ้นขอบคุญขอบคุณเพิ่น
โดยขอบคุณขอบคุณหลายเด้อ
โอ้ย
พ่อแม่ใจดีที่อยู่ทางต่างประเทศที่ซื้อแฮซื้อทรายมาให้ขอให้พ่อกับแม่ มีแต่ความสุขและความเจริญ สุขภาพแข็งแรงเดินทางไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ
โดย
ทางแม่บุญนำเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรง
โดยโดย โดย
แล้วก็เดินทางตลอดปลอดภัยเช่นกัน
โดยโดยสุเจ้าคือกันได้อล่ะเด้อ
โดย
โดย
ดีใจน้ำพี่น้องเรียนได้มาแล้วแห่กับทราย เธอพายายามเด้ออีหล่าเอ้ยพากันขึ้นปูนมันเจินลงนะลูกเด้อ คือไม้อันนี้คือกันเด้อต้องใส่เด้อนี่
โดยโดย
โดย
อัน
เดี๋ยวสิลือเอาของ
เอาไปไว้ลบๆเอาไม้ห้องแล้วก็เอาเมี่ยน
โดย
เด้อ
โดยโดย นี่ก็ไม่แป้นให้เสื้อเอ็นแน่ใช่แน่
บล็อกนี่ก็มันจะเอาไม้ออกจากกระปะนี่ก็ได้เนาะ
เรื่องบล็อกนี่บ่โอ้เจ้าเว้าเรื่องดินบ่ เรื่องปรับดินนี่ มันลายได้เพิ่นสิคน
อ๋ออยู่นั่นเว่าคนอยู่ได้เขาจะพูดออกมื้อเช้าคนเขามา
โอ้เพิ่นสิคนบ่ เพิ่นสิคนมานี่เพิ่นเว้าบ่
คนเว่าให้ออกเสาก็เป็น
สิเอาเข้าตาราง
เขาตารางก็ได้
โอ้ยบ่เอาเข้าก็ได้ตารางนะไว้
บ่ เพราะว่าสิเพิ่นว่าเพิ่นยังเก็บเกี่ยมอยู่บ่หัน
เออ
แล้วก็เพิ่นสิคนย้ายไปเอาไปอยู่พังนั้น
โอ้ยคนไปทางนั้นโอ้เสาเฮาได้สายยามันบ่
โดย สาวเฮาก็เพิ่นว่าเพิ่นสิห้าม
เขาของเขาก็ของห้าม
บ่โอ้
มาพี่
ไปทางนั้น
มาพี่แน่โอ้ทางน้องชายเฮา
ผู้ชาย ว่าในนั้น
เศร้าเนี่ย
เฮ็ดแบบละเอียดแล้วนะกันเฮ็ด
เอาเข้าไปบ่เข้าตารางเฮียน
โอ้สิเอาหยังเข้าตาราง ยังสิพากันนั่นคนบล็อกง่ายบ่
เอาขโมยง่ายกับมาบืนเพิ่นสิได้
โอ้ไผสิพากันง่ายปานนี้โดย
โดย สบายดีเด้อครับ
ทีมงานนี่
แบบพังพังพังมันแต่ว่าเฮาสิเมื่อได้เอ้ยเพราะว่าเจ้าเมืองเพิ่นสิมา
เพิ่นว่าบ่
แม่มีแต่ว่าเอื้อยน่ะไปปรึกษากับน้องแต้วแล้วก็น้องฝนแล้วก็เนี่ยผู้อยู่นะก็สิไปวางไว้ไสบอกกันนะเพราะว่าเสาพร้อมอะเสาก็ต้องเอาออกแม่นบ่ล่ะเอื้อย
มันละเอียดเลย
เสาอันนี้ยกว่าพี่เสาน่ะ
ต้องใหญ่ไหมพี่
หามช่วยกันหามแม่น
เธอดอก 12ต้น
เพราะว่า จังได๋เฮาก็ต้องปรับอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะมันต้องดันเพราะว่าเฮาสิปรับมันก็มันสิปรับได้เป็น
บัดตอนสิเอาลงน่ะคิดบ่ได้ทันเลยเอาลงแล้วแล้วมันจะคิดพ่อมาหยังก็ได้
นั่นแหละ
เพราะว่าเอาลงแล้วเพิ่นจังแจ้งมาหยังอีหยังก็ได้แบบว่า
แต่ว่าเสาอันน้องน้ำฝนน่ะก็ถามว่า อันนี้ก็ตอนแรกกัน เขาก็ลงผิดอยู่ลงที่นั่นผม ที่จริงเพิ่นแก้จักไผได้สั่งมาเขาก็บ่ฮู้
ไผ
แม่
ไอ้ที่ถามว่าเพิ่นเอาลงเองก็คือสิบ่แม่นเนาะผู้สั่งมา
มันแบบนี้นะแบบว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าเรื่องปรับดินเนาะบัดพ่ออันเฮาเอามาบัดมื้อวานนี่บัดเพิ่นบัดมาถามว่าอยากปรับให้สินะ
โดย โดย แต่ที่จริงก็คันว่าอันนี้เนาะคันว่าบ่ถึงว่าเขาอันนี้เนี่ยคันเขาแก้ไว้พี่แต่ตอนแรกมันก็
โดย แม่นเพิ่นก็ถามอยู่ว่าไว้ไส
สบายแม่นบ่ โดย
เอื้อยก็เลยว่าแม่นหันแล้วมันมอทาง
แต่ข้างกันเลยนี่
ใกล้กันนี่แหละ
ไอ้ที่ว่าทันนะที่จริงเนี่ย
แม่นก็เอื้อยนี่แหละบอก
ปลายเสาของเพื่อนตกอยู่เฮือนน้องแตวโหนี่เป็นเฮือนน้องฝนบ่ได้แม่นบ่ล่ะ
แม่นเพราะว่าก็บ่ได้คิดว่าผู้ใหญ่เพิ่นสิมาเคลียร์ดินให้คิดว่าเอาไว้หั่นแล้วก็หามาเลยสินะ
ครับ เคลียร์ บ่เคลียร์มันก็บ่ได้
นั่นแหละ
มันนี่ บ่เคลียร์ก็สิใหญ่นะน้องฝนน่ะ ลกขุดไปขุดมาจะถึงรอดเดือน6ปีหน้าก็ได้แล้ว
<laughs>
ยากนะ
โดย
อุดแล้วก็ผัวยู่ใช่แล้วล่อยังก็ยู่ไปแล้ว
ไหวบ่สะท้องใส
เอาแต่ ก็ตื้อไปก็ไว้เรื่องส้นชูนะ
<laughs> อ้าวเป็นหยังมื้ออื่นนะรถเพิ่นก็มาหักแล้วแต่ซุมเจ้าสิพิจารณาเองเนาะ
มีแต่ ว่านี่เอ้ย ให้เพิ่นอันเอาอันว่าเสาน่ะให้เนาะอันบ่ต้องสายเราไปตัดไม้มาเนาะ
หาม
หาม
ต้องมีสายพานเนาะ
แม่นสายพานรถไถ
เสือกพาน
จักเด้รถไถ
สายพานรถไถไถนาสายพานเก่าน่ะ
นี่แหละนี่หาพี่หาน้องนี่แหละหามซอยเนาะ
โดย หามมานี่ก็
เขาชั่วคราวดอก
12 เที่ยวนึงดอก12ต้นก็12เที่ยว มันก็บ่ได้นักหนาสาหัสจังดอก
ก็นักเติบอยู่
แต่ว่าเว้าดีเขาเนี่ยออกได้อยู่แต่เขาหามนั้นบ่ได้เพราะอะไรเพิ่งนี่แหละ
เป็นอะไร
รถล่มเมื่อวานเนี่ย
เอ้า
ยังว่าอยู่ขี่เมื่อที่พี่ประกายนึงไปล่มอยู่ปั๊มน้ำมันนั่นน่ะ
ปั๊มน้ำมันใส่
ปตทฮะ
เซโนบ่
ปตทเชโนแมน
อ้า
ว่าสิไปสั่งตำไอ้เมียแบบไปมาพุ่นบัดเด็กน้อยเขาขี่ออกมาแต่เซเว่นเขาก็บ่ได้เบิ่งดอกเด็กน้อยใหญ่ซ้ำนี่แหละซ้ำนางกันเสื้อดำนี่
อืม
บ้านเฮานี่เว้าถึงกฎหมายก็เว้าถึงเรื่องกฎหมายเนาะ คันซ้ำนี่นี่บ่สมควรสิให้ขี่รถ
บ่ให้มีขี่รถ แม่นๆนี่ล่ะน้อยๆนี่
จักรนะ แม้แต่รถไฟฟ้าก็บ่สมควรสิให้ขี่
เออ
เพราะว่าหนึ่งมานี่ความเพิ่นเอิ้นว่าผู้เฒ่าบ่ถึงการนะและน้องก็บ่รู้จักระวังพร้อมนะ
เอาไป มันขมังเลยเนาะ
ว่านี่ถ้าสมมุติว่าเฮาชนก็สมมุติเฮาชนเฮาตำก็
เรียบร้อยแล้วเนาะ
ว่าง่ายว่าขอโทษเรื่องกฎหมายนี่ก็มีแต่ผู้ใหญ่ผิดอย่างเดียว
แม่นๆๆ
แม่นว่าล่ะแต่ที่จริงนี่คือแบบว่ามันสมควรนี่คือแบบว่าเฮาบ่ต้องให้ขี่เลย
อื
พอถึงบ่ตามหลักเนาะตามถนนทางแบบว่า
ม อืมๆๆ
นี่คือประเทศไทยนี่เห็นว่าชัดแม้แต่ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ซื้ออย่างทุกอย่างครับบ่18 ปีเพิ่นบ่ขายให้เพิ่นบ่ให้เฮ็ดเนี่ยนี่พอถึงว่าอันนี้นะแต่ว่า
แม่น บ้านเฮานี่ขอแต่มีเงินติ
แม่น อันนี้นี่ ว่าแต่มีเงินซื้อให้ลูกนะให้ลูกขี่ไป ตามถนนทางน่ะเวลามันเกิดอุบัติเหตุมาน่ะ สิ่งสำคัญก็คือ ผู้ใหญ่ผิดแม่นบ่ล่ะ
แม่นๆ
มันก็เลยแบบว่าตัวนี้ก็ มันก็ลำบากหน่อยนึง
แม่นๆๆ
กันว่ามื้อวานเนี่ยเขาชนนี่ขาดครึ่งเลย
เบรกแฮงน่ะเจ้าของเลย
ปีนท้องเลย
เจ็บเลย
เขาก็เรียกเบิ่งชื่อเขาก็ไปเลยเขาบ่ฮู้เลยว่าเขาผิดเขาหยัง
บ่ได้จักหยัง บ่สิจักเด็กน้อยเนาะ <laughs>
แต่ว่าเขาก็ล้มบ่ได้แห้งดอกเพราะว่า
เออ แต่บ่แฮงก็เจ็บเจ็บนี่แหละเนาะ
ภูเขาถึกหน่อยนึงก็ ไล่ฟังนี่แม่น ก็บ่ได้ซักติดซักยาหรอกทางมันดอก
แล้วอย่ามันเจ็บน้ำหลังเลย
คันบ่มียามาผูกแขนให้เมื่อวานนี่จะว่า เรียบร้อยไปทักเขาอ่ะ
ได้ของดีมากันเนี่ยเนาะ
โอ้ย ลองของดีเด้อโอเคได้เด้อเด้อ
<laughs> โดยโดย โดยโดย
โดยมีแต่ว่าไปปรึกษาทั้งน้องแต้วนะก็พากันขนย้ายไปไว้ไส
โดย
ว่าน้องเพิ่นสิให้ไว้หม้องใดเนาะ
ตะกี้เอ้ยคิดว่าให้เพิ่นไถเว้นเอาว่ะเพราะว่ามันหลายว่ะ
เพราะว่าจังได๋มัน โอ้ยเว้นบ่ได้เอื้อยบ่ได้เว้นบ่ได้
บ่ได้บ่
บ่ได้เว้น มันอยู่กลางมันน่ะมันสิเป็นเพราะว่ามันต้องดันมาเบิดอยู่แล้วดินทั้งนั้นน่ะ
เดี๋ยวเนาะ
แม่นบ่ล่ะ
ให้เพิ่นนี่แหละหลายคนช่วยกันบ่ต้องใส่เนาะ
โอ้ยมีแต่ว่าหลายคนช่วยกัน
หาช่วยกันคนไปนี่แหละคันว่าอยากได้งามก็ได้
แม่น
เนาะ
อันนี้มันบ่ได้งามเลยเอ้ยนั่น
แม่น
คนนี้ก็ต้องตายทำผมเยอะ
ไปฉันย่างไปเบิ่งพุ่นเนาะ เจ้าสิไหวอยู่บ่ซะล่ะ
บ่ไหวอยู่แล้วนี่นะแต่ว่าคนอื่นสิไหวมันนอนนอนนอน
ส่ วนกัน เออ
แต่ว่าบ่ไหวอยู่แล้ว
เบิ่ง
แต่ว่า อนาคตอาจจะแห้งแล้วคนน่ะ ก็สมัครเป็นยูทูบมา
มีแต่เสาเนาะคันหามกับมีแต่หาเอื้อยหาน้อง
ยอ ปูนใส่หัวนั่นเด้อ
มันบ่คือปูนเด้เฮ้ย ต้องหามีสายพานเด้คันเฮาหามนี่
ได้
โดย
ต้องเนาะ
สายพานนี่ก็
มีสามเนาะ
ได้กูละ
มีหนึ่งเบื้องกลาง
บ่ สองกูสี่เบิ่งสี่ก็ได้
สี่นะ
โดยสี่ได้
สี่นักคันห้าอันหกคน
หกคันว่าหาได้นะแบบว่าเฮาเฮ็ดสามตองแล้วก็ไปพร้อมกันก็ไปปงกันระวังเด้อเฮ้ยฮักตุย
หก โดย
เพิ่นบ่รับผิดชอบได้
แต่ว่าสามนั้น สามมีทางรสชาติกับสองนี่
นักได้สองนักแท้ๆเด้งความมีเพิ่นอยู่นี่ชวนกันหามน่ะเพิ่นก็ยังบ่ได้เมื่อบ่
สร้างมันได้หรอก แต่ว่ามันไล่อย่างคนเราเลยห้ามให้ดินหัวนำนะเผื่อ
หึ
มันกัน
เบิ่งได้สิเคลียร์หม่องไว้อีกต่างหากเนาะ
แต่ว่านี่ใช้ไม้อ้างได้หรือว่า
โดย
อันนี้ได้
โอเคกันนะคลิปนี้ขอจบก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละคลิปนี้ขอตัวลาพระจากไปก่อนนะสบายดีปะลุงปะลุง
โดยสบายดี
สบายดี